ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาเบิ่งแปลงผักชีลาวเนาะ แถวนี้อันเอาพันธุ์ไว้เองค่ะ ผักชีลาวนี่เอาพันธุ์เอาแนวไว้เองเนาะ ฤดูกาลนี้ยามฝนนี่ก็มีราคาค่ะ ผู้ใดมีที่สูงก็เฮ็ดผักชีลาวเนาะ ระบบน้ำเพิ่นก็คือสปริงเกอร์ค่ะ นี่เด้อ เป็นสปริงเกอร์ สปริงเกอร์แบบนี้หัว บ่แม่นหัวเหล็กค่ะ นี่เป็นหัวพลาสติกเนาะ เป็น มีเหล็กแป๊บ แล้วก็สายยางครับ แบบนี้ก็ประหยัดค่ะ ค่อยไปสัมภาษณ์เจ้าของเพิ่นเนาะ โอ้ เพิ่นเฮ็ดไว้มีสามหัวค่ะ ยิงได้ประมาณ 6 ถึง 10 เมตรพุ้นนะ ได้ทีละหกแปลงค่ะ เบิ่ง แป๊บเพิ่นก็ไว้ทางกลางเนาะ สายยางนี่ประมาณนิ้ว 4 ค่ะ หรือนิ้วครึ่งนี่นะ ต้องไปถามเพิ่นก่อน มีสายยาง สายยางมา ปึ้ง แป๊บนอนกลางแล้วก็มีสายยางทุกอัน มีอยู่สี่แปลง เว้นสี่แปลงก็มีวาล์วสี่ หกแปลงค่ะ หกแปลง มีวาล์วเนาะ มีวาล์ว โอ้ งามค่ะ เจ้าของเพิ่นมาแก่หญ้าเนาะ เดี๋ยวไปถามเพิ่นก่อนเนาะ เพิ่นหว่านจักโล สวัสดีค่ะ
ครับ
ชื่อหยังคะ แนะนำเลยตะค่ะ
สันติ
อันผักชีลาวนี่เฮ็ดจักไร่เนี่ย
2 ไร่
2 ไร่ อันหว่านได้จักมื้อละ
จ้ะ วันนี้วันที่
วันที่ 20 สิงหา 2565
ได้หว่านวันที่ 25 วันที่
เก็บได้ 6 เดือน
20 มื้อละ
โอ้ ได้ 20 มื้อ อัน 2 ไร่นี่หว่านจักโลฮะ
หว่านไป 2 โลครึ่ง
อ้าว หว่านน้อยแท้
แล้วอยู่ที่แนว
แนวดีติ แนวเอามาแต่ใดแนวอะ
แนวของเจ้าของเอง
โอ้ ของเจ้าของเอง ถ้าสิขายนี่ขายโลเท่าใดฮะ
ขายอยู่ 250
เป็นบางปีเนาะ ปีนี้ถูกแด่บ่ ปีแพงเด็ดขายโลเท่าใด
ปีแพงก็ 300 400 แล้วแต่
มันบางปีค่ะ ปีใดเฮาแบบมันมีราคาเฮาก็ลกหลายเนาะ เดี๋ยวจ่งแนวไว้น้อยบ่ เอาวิธีหว่านนี่บอกเด้ว่าหว่านจังใดจังคือสิหว่านได้ห่างแบบนี้เนาะ
ก็
เขาเอิ้นผักชีหยังบ้านเฮา
ผักชีลาว ผัก
ชีลาว ชีฝอย ชีกอบ่
อืม
นี่ ผักชีกอนี่มันเป็นแบบนี้เลยค่ะ เป็นกอ มันบ่คือผักชีเกษตรเนาะ ที่แนวบ้านเฮาอะ
ผักชีเกษตรก็ลำลายๆ หน้อยนึง
ผักชีเกษตรเป็นลายเป็นลาย นี่ผักชีกอ กอแถวหล่มสักเด้อค่ะเด้อ อันเพิ่นหว่านห่าง หว่านเบิด 2 โลครึ่งติ
2 โลครึ่ง
2 ไร่นะ ไร่ละโลปลายๆ นึงว่าซั่นนะ
เออ โอ้ อยู่ที่แนวไผ แนวไผดีก็
แนวดี
แนวดีก็ขึ้นดี แนวบ่ดีก็ขึ้นบ่ดี
อันเบิ่งสอนวิธีถ้าอันหว่านดิ หว่านจั่งใด หยิบจั่งใด
หว่านก็มันแล้วแต่คนหว่าน บางคนก็
หยิบ
หว่านน้อยๆ เป็นกำเลย บางคนก็หยิบน้อยๆ มันแล้วแต่ กำแล้วเขาก็ค่อยหว่านปล่อยทีละน้อยทีละน้อยเอา
เจ้าหยิบจั่งใดเจ้าอะ
ก็ให้กำเลย
กำแล้วหว่าน ค่อยๆ
กำหว่านอย่างนี้เลย
อ๋อ หว่านได้ดีจังเนาะ หว่านห่างนี่ต้นใหญ่เนาะ
หว่านห่างก็ได้ต้นใหญ่แด่ ฝนตกหลายๆ ก็บ่ค่อยเปื่อย
เออ
ถ้าหว่านถี่ก็ฝนตกก็มีสิทธิ์เปื่อย
ได้ฉีดยาอันหญ้าบ่เนี่ย
ยังบ่ได้ฉีดเลย
ยาคุมดิ
ยาคุมก็บ่ได้ฉีด
หรือเอาก็ดีก่อน บ่มีหญ้าก่อนเนี่ยเนาะ
มันเตรียมดินไว้โดนแล้ว แล้วทีนี้ก็ฉีดหญ้าตั้งแต่ก่อนหว่านพุ้นแล้ว
โอ้ เพิ่นเตรียมดินไว้โดน เพราะว่าต้องการให้ดินมันแน่นบ่
เออ
เคล็ดลับหน้าฝนบ่
เตรียมดินไว้เกือบ 2 เดือนละ
เวลาหญ้าขึ้นมาก็ฉีดยาหญ้าเลย
เนี่ย กาม็อกโซนฉีด หากาม็อกโซนฉีดยาฆ่าหญ้า มันก็มีขึ้นมาเล็กๆ น้อยๆ เขาก็แก้เอา
เออ ค่ะ โอ้ ดีจังเนาะ ยายแมวก็มันบ่มีเวลามาถ่ายตอนเพิ่นหว่านเนาะ เพิ่นวิธีหว่าน หว่านจั่งใด เพิ่นใช้ห่วงยิง ห่วงยิงนี่หัวเท่าใดเนี่ย หัวคือเป็นหัวพลาสติก
หัวพลาสติกน้อยนี่มันเท่าไหร่ แต่ก่อนตอนซื้อมา 180 บาท เดี๋ยวนี้ถ้าซื้อตามร้านก็ 200 กว่า
พร้อมขามันบ่ ขามันดิ
บ่ บ่ ขาต่างหาก
ขาสั่งเอาหรือว่า
ขาเฮ็ด
เฮ็ดเอา เฮ็ดเอา
แต่เดี๋ยวนี้
มีขายบ่
บางคนเขาสั่งในลาซาด้าพวกอันนั้นราคา 100 กว่าบาทเอง
โอ้ ค่ะ
ราคาถึก
ค่ะ นำลาซาด้า 100 กว่าบาท
นำราคาลาซาด้าเดี๋ยวนี้เขาว่ามันฮอตหัวละ 80 90 บาทเอง แต่ถ้าตามร้านแล้วมันขาย 250
นำลาซาด้าติ โอ้ ยายแมวก็บ่รู้จักลาซาด้าดอก บ่เคยสั่ง
หาสั่งได้เลย
เออ ยายแมวก็หารู้จักยูทูบ วังเลี้ยงหลานนี่ดอก
ขาเฮาใส่ขาพลาสติกก็ได้ แต่ใช้แบบข้อต่อเกลียวใส่เอา
ใส่ยางเดียวจักหุน
ใส่ยาง ถ้านิ้ว 2 นี่มัน 1 ทับ
1 เศษ 1 ส่วน 4 บ่
เออ
เออ นิ้ว 2
1 ทับ 1 ทับ 4 เนาะ
เพราะว่าถ้าเป็นนิ้วครึ่งเนี่ย
นิ้วครึ่งนี่ 1 ทับ 1 ทับ 2
อันนี้เป็นนิ้ว 4 บ่
เออ นิ้ว 2 นิ้ว 2 1 ทับ 1 1 ทับ แล้วก็อะไรก็
4
1 ทับ 4
เพราะนิ้ว 2 มันน้อยกว่านิ้วครึ่งเนาะ
เออ
เขาเอิ้นนิ้ว 4 บ่บ้านเฮาอะ
นิ้ว 2
เออ เออ นิ้ว 2
แล้วแต่ผู้ถนัด
บ้านเฮาส่วนหลายก็เอานิ้ว 2 เนาะ เพราะว่านิ้วเคิ่งมันใหญ่แล้วมันลากยากเนาะ มันหนัก
แต่แล้วแต่บางคนที่ใช้อย่างหนาอย่างบาง
อย่างหลายก็ 20 โลนี่นะ
เพราะว่า
มันบาง หนาหลายก็หนัก เวลาลากกับดิน
หัวสปริงเกอร์พร้อม
ระบบน้ำพร้อมเนาะ
หัวสปริงเกอร์
กับไง ความดันของอันนั้นนะ อันนี้เอาน้ำสระติเนี่ย
น้ำสระ
โอ้ น้ำสระ แล้วนี่เดะไว้เฮ็ดหยังเนี่ย ผักดอกตัดไปแล้วได้ราคาบ่ผักดอก
ยังก็ได้อยู่ 100 กว่าบาท ราคา 100 กว่าบาทอยู่
เออ เพิ่นเฮ็ดผักดอก แล้วก็ผักชีลาว
บ่ได้ฉีดยา ฉีดยาไว้รอปลูกผักใหม่
หว่านเบี้ยแล้วหยัง
ไว้สั่งเบี้ยเอา
โอ้ เบี้ยถาดติ
เบี้ยถาดอย่างเดียว
อ๋อ ค่ะ
หน้าฝนมันสั่งง่าย มันหว่านยาก
ถ้าปลูกดอกเราสิมาสัมภาษณ์ว่าเอาพันธุ์หยังเนาะ <laughs> ค่ะ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้เด้อ ยายแมว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ